มาเด้อมากินแกงหน่อไม้แซ่บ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  หีบมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ผู้เดียวมื้อนี้ นี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเนาะ ใส่นก ไข่นกกระทา ใส่เห็ด อย่างละ ใส่ลูกโดด <laughs> นี่ลูกโดด อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อกับกับกับข้าวเจ้าเนาะนี่ สุดยอดพระเจ้า นี่ ใส่ผักอีตู่ อืม ตาแซ่บบ่พวกเจ้าเห็นบ่ตาแซ่บบ่มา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  อืม ไข่ มาเด้อ หมดละเด้อถ้วยบักใหญ่บ่ต้องมาเด้อ เธอหน้าจังมาเอายังเหลือไข่สองหน่วย อืม เข้ากันหมดล่ะ อืม อืม ครับ แกงบ่ได้ใส่ ซีน ใส่แต่ ไข่นกกระทาอืม เห็ดเผาะ อืม มะอึ อืม ผักอีตู่ อืม เห็ดเผาะน้อยอืม พ่อแม่เคยเอิ้นผักอีตู่ผักอีตู่มันมัน บ่มีผักนางตู้อยู่นี่เด้อ อืม บ่ต้องโลกสวยก็ได้นะครับ อืม มา อืม แซ่บอืม